สวัสดีค่ะ อ่าวันนี้นะคะ เด็กๆเรามาทำอะไรอ่าดูเลยนะ มีแม่เหมียวแม่ก๊อก ครูไก่แล้วก็พี่ปูนะคะ พี่ปูวันนี้จะจะพาเด็กๆมา
พี่ปูปูเป็น
ก็มาดู วิธีการทำงานแล้วก็รูปแบบที่เราจินตนาการ กับสถานที่แต่ขอเรียนอย่างนี้คือเบื้องต้นสถานที่นี้คือทำเป็นคลับเฮาส์มีสระว่ายน้ำมีโซนของอาคารสัมมนาครับแล้วก็มีโซนของอาหาร
ค่ะ ค่ะ
เป็นแล้วก็มีเครื่องเล่นมีสไลเดอร์
ค่ะ
มีน้ำตกนะฮะ มีน้ำตกแล้วก็มีมุมกาแฟตอนนี้กำลังออกแบบอยู่
ค่ะ
ครับครับก็คาดว่าสงกรานต์นี้ก็จะน่าแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ
แต่ก็มาเริ่มนับ
สถานที่ตรงนี้อยู่ที่ไหนคะ
อ๋อเป็นที่อำเภอนิคมพัฒนา
ค่ะ
ซอยหก ครับ
ส่วนงานที่ทำนี้เขาเรียกว่า
อ่าเป็นภูมิภูมิปัตย์เลียนแบบธรรมชาติ แล้วก็ออกแบบเลียนแบบธรรมชาติที่เปิดใช้
ค่ะ
บริการสระว่ายน้ำ
ค่ะ
ครับแล้วก็เป็นศูนย์อาหาร
ค่ะ
แล้วก็รองรับเพื่อ อาคารสัมมนา
ค่ะ
พรีเวดดิ้งหรือจัดการปาร์ตี้หรืออะไรแล้วแต่ได้หมดครับ
ค่ะ
ทำทำ
และทั้งหมดทั้งมวลนี้ไอเดียต่างๆ มันจะเริ่มที่กระดาษบนโต๊ะนี้นะคะ
ใช่ใช่ครับแล้วก็
แล้วก็
ครับ
กระดาษนี้คืออะไรเอ่ยชิ้นนี
ตรง้นี้ก็คือในโซนของอาคารทางขึ้นของสระ โซนชั้นบนนะครับที่กำลัง
ค่ะ
ก่อสร้างอยู่ถ้าแพนกล้องไปที่นู่นก็จะเห็นกำลังทีมช่างกำลังเชื่อมเหล็กอยู่ครับ เราเราเดินกันไปไหมครับ
ค่ะ
ร้อนไหม
อ้าว everyone ready everybody ready
โก้โก้
อ่า พร้อมยังพร้อมยัง ไปไปเบื้องของจริงกันเลยบ่านี่ไป อ่า อันนี้นะคะ พี่ปูวาดภายใน
อ่าครึ่งวันครับประมาณอ่าห้าชั่วโมง
ครึ่งวัน ว้าวห้าชั่วโมงนะคะ
<laughs> เป็นไอเดียไอเดียครับครับ
อ่า
ครับ
ไม่โปรจริงทำไม่ได้นะอ่า
ครับ
เด็กๆไปกันเลยค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้สถานที่จริงว่า
ทางนี้ลูกทางนี้
เป็นอย่างไร อ่าเดินตามไปเลยค่ะ ตามพี่ปูไปเลย
แล้วก็ จะขึ้นเป็นอาคารชั้นบนจะเป็นสระว่ายน้ำ เป็นสระว่ายน้ำแล้วก็อาคารชั้นที่สองฝั่งนู้นก็จะเป็นพวกศูนย์อาหารแล้วก็ ห้องสัมมนาครับห้องสัมมนาครับ แล้วก็จะมี ห้องเป็นห้องแอร์ครับเป็นห้องแอร์แล้วก็มี open ข้างบนเป็นลานระเบียง
ลงยินคุณแสงก็หาว่า
ส่วนตรงนี้จะเป็นคล้ายๆลำธาร จะเป็นลำธารที่น้ำตกลงมาจากข้างบนชุ่ม อ่าก็เด็กๆไปเล่นน้ำตรงนี้ได้นี้น้ำตื้น
อันนี้อันนี้สระเด็กใช่ไหม
ใช่น้ำแค่นี้เองเล่นได้
โอ้แล้วตรงนี้ลึก
ตรงนี้ลึกนี่เด็กผู้ใหญ่ครับเด็กผู้ใหญ่ไปกันนะ
อันนี้สระผู้ใหญ่
ทีมช่างกำลังตกแต่ง
มันไม่จริงนะตรงไหนอ่ะ
กำลังตกแต่งผิว
ตอนนี้แหละสไลเดอร์
texture หินเทียมนะครับ ร่มได้นะ ครับผมสไลเดอร์จะมาทางนี้ครับสไลเดอร์จะมาทางนี้ ใช่ถึงก็เคลียร์ประกอบ น่าจะอีกประมาณสองสามวันก็ จะได้เห็นนะฮะ
Ticket first, please.
อ๋อไอ้ที่มันกองกองอยู่ตรงโน้น
เนี่ยใช่ครับตรงนี้
อ่าโอเคนี่นี่นี่สไลเดอร์ที่ตินเห็นนั่น
ใช่ใช่
spiral อันนี้คืออะไร
อันนี้คืออะไร ใครตอบได้
พลาสติก
เราไปทำอะไร
ขาย
นั่นมันคืออะไรคะ มันคืออะไรครับ
เอาให้มันติดเหล็ก
มันคือโครง แล้วก็สำหรับเอาไปตั้งแล้วก็ใส่หินเห็นไหมตรงนู้นเห็นไหมลูก
มันคือโมใช่ไหม
นั่นน่ะ โครงสร้าง
โครงสร้าง
โม
เป็นหล่อแบบนะ
เนี่ย ใช่ เป็นแบบนั่นแหละ แล้วก็เอาปูนโปะเข้าไป
น่ะที่ครูไก่บอกนะ
ร้อนอ่ะ
เดี๋ยวพี่โทรบอกก็ได้จ๊อบให้หน่อย
ครับ
ไม่ให้ปูนมัน ไหลลงไปไง
มีรถ
ให้ปูนมันเกาะเกาะตะแกรงนี้ไว้
ดู
อืม
ดูข้างบนหัวครูไก่เมื่อปูนเกาะแล้วมันก็จะเป็นเชฟประมาณนั้น
อ่าบนหัวครูไก่ใช่ตรงนั้น
ไอ ไอไอตัวนั้นก็จะอยู่ข้างใน โครงเหล็กก็จะอยู่ข้างในครับ
อ่ะ
เอ่อ ต่อไปพี่เทาจะทำอะไรคะพี่ปู
จะมาทำเทคนิคในการทำ texture ของก้อนหินเทียมนะครับ
อันนี้เด็กๆทำด้วยได้ไหม
ได้เลยได้เลย
อู้เราจะได้ลงมือทำแล้วทุกคน
เตรียมเตรียมไว้ให้
เย้เราจะได้ลงมือทำแล้ว
อ่า
ไอ
อ่าเด็กๆจะได้มีเทคนิค
เครื่องมือไม่มีอะไรมาก
Look at the welder
อ่ะ
อ่ะไปดูไปดูพี่
machine. What?
Have a look, go
ปูทำ
Don't look at that welder machine.
go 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 over there,
Don't.
Don't look don't look
go have a look.
I know. I know that when I'm five years old.
อันนี้จะเป็นหน่อยอย่างนี้ นี่เวลาเขาทำงานกันอย่างนี้นะฮะ หรือไม่ก็เราก็ใช้อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ เป็นรอยตัดนะฮะรอยตัด
อืม
ได้หมดเลยอันนี้ต้องปล่อยให้ปูนเซตดูระดับหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วก็อันนี้คือใช้ขูด เราวิธีการใช้ขูด ประมาณนี้
อืม
นะประมาณนี้
ไม่ไม่ลงลึกใช่ไหมคะ
ไม่ลงลึกครับไม่ลงลึก
ทำให้ทำให้หน้าปูน
ใช่ให้มันเปิดผิวใช่
หยาบ เปิดออกแต่ไม่ลึก
ใช่ใช่ไม่รู้ก็ก็แล้วแต่เทคนิค แล้วก็จังหวะของหินคือต้องใช้ ความเข้าใจกับก้อนหินที่มันมีลักษณะของเฉพาะธรรมชาติเนาะ
อืม
โอเคลอง
ทำไมต้องเปิดหน้าปูนเพื่อที่จะให้มัน
การตกแต่งครับ
ตกแต่งอ๋อการตกแต่งนี่คือการตกแต่ง
ตกแต่งครับใช่ ใช่ฮะเป็น texture เป็นอะไรก็ว่าไปครับอันนี้คือเทคนิคหนึ่งครับ
อ๋อ อืม ค่ะ
อันนี้ก็เรียนรู้กันไปก่อนแล้วแต่ยังยังจังหวะที่เป็นอะไรพวกนั้น texture ก็ เป็นลึกลงไปอีก ครับอาจจะมี การหินซ้อน
Mag ik proberen?
เซาะ การแต่งลองไหมอ่า
ลองดิ
เอาเลยลูกลองดู
ใครจะลองใครจะลอง
ลองขูดดู
ลองเลยลองขูดเลย
ลองเลยขูดเลยไม่เป็นไรอ่า
ขูดเลย
ลองเล่นเดี๋ยวเอามาให้กันนึงครับ <laughs> อันนี้ก็ได้นี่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  ลองดูลองดู
อืมแล้วทำยังไง ทำทำไปเป็นมันจะเป็นลายหรือ
Green, give me that. Please.
ยังยังไม่เป็นลายอะไรแค่ขูดมัน
Can I have that one?
ใช่ขูดแต่งอะไรกัน ไปก่อนให้ให้เขาจินตนาการ ให้เขาจินตนาการตามรูปแบบของหิน เราเคยเห็นธรรมชาติยังไงก็เลียนแบบเหมือนเราวาดรูป เหมือนเราวาดรูป
ค่ะ
ครับ
Okay, Max, swap then.
นี้เหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
คือเป็นจินตนาการอ่าไม่มีในในบทเรียน
ไม่มีอะไรตายตัว
เรามาใช้จินตนาการแล้วก็เครื่องมือที่เราประยุกต์เอา
ใช่อา อ๋อ
ของน้องอาจจะสนุกหรือมากกว่านี้ก็ได้เครื่องมือเยอะแยะครับอาจดัดแปลงได้
อ๋อ
apply ได้
ก็คือเราหา หาเครื่องมือกันเองเลย
ได้ได้เลยอยากจังหวะอันนี้ก็ได้หมดได้หมดครับได้หมด
อืม
นี่แห้งนี่แห้งแล้วใช่ไหม เสร็จอันนี้เสร็จแล้ว อันนี้เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วน้องๆทำได้ครับเนี่ยจินตนาการได้เลย
อืม
ครับเราก็ใช้ขูดง่ายๆขูดอย่างนี้ก็ได้นะฮะอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ ได้หมดได้หมด
ใช้ช้อนกินข้าวก็มี
เออก็ได้หมด
อา
นะอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้อย่างนี้ก็ได้ นะลองเล่นได้ลองครับ ก็
อา ลอง ลอง ลองทุกอุปกรณ์ สลับอุปกรณ์กันบ้างลูก จะได้รู้
ลองได้นะช้อนลองได้นะ
Max, can I try yours?
แม็กซ์ช้อน นี่นี่นี่ก็ลองได้อย่างนี้ก็ลองได้เนี่ยเนี่ย แต่วันนี้ร้อนไปนิดนึงนะเด็กๆ
ครูครูคะครูคะขอถามหน่อยค่ะ หินกับอกหักอะไรหนักกว่ากันคะ
เอ่อถ้าเป็นผมผมคิดว่า เอ่ออกหักหนักกว่าหินนะครับ
ฮะ
เพราะว่าเพราะว่ามัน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 แบกเยอะครับ แบกเยอะครับ
เอาแล้ว
มากกว่าหินครับ หินทับยังไม่ ยังไม่หนักกว่าอกหักอะครับ
นี่
อืมต้อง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 หาอ่าอ่าหัวใจมาดาม
เห็นไหมล่ะ
ดีกว่าหินนะครับ
อ่าใครอยากจะดามนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เน็ต ดอท นะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ
ไม่ง่ายกว่า
อ่าพี่ปูคะโปรเจกต์นี้ใช้เวลานานแค่ไหนคะ
ไม่ไม่เกินสองเดือนครับ
ไม่เกินเกินสองเดือนจากนี้
แต่ว่าเร็วเร็วที่สุดเอ่อเติมน้ำ test ระบบได้ก็ประมาณ เมษาสงกรานต์เนี่ยครับ
ค่ะ แล้วที่ตรงนี้ใช้น้ำประมาณเท่าไหร่คะกี่
โอ้น่าจะมีประมาณสัก เอ่อสามร้อยสี่ร้อยกว่าคิว
สี่ร้อยกว่าคิว
ครับสี่ร้อยกว่าคิวครับ
เพราะข้างบนคือสระว่ายน้ำนะคะทุกคน
ใช่ใช่
แล้วก็จะตกลงมาตรงที่ผู้หญิงสวยๆยืนอยู่นั่นนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ต้องเอาผู้หญิงออกไปก่อนนะ แล้วน้ำก็จะล้นมาตรงนี้นะคะ มาตรงที่เด็กทำงานอยู่แล้วก็ลงไปนู่นนะคะ นี่คือจินตนาการของ ที่พี่ปูออกแบบมาหมดเลย ตรงนี้ก็คนเล่นได้ใช่ไหมคะ
ได้หมดเลยครับตรงนี้น้ำ
โอ้โห
น้ำเตี้ยๆนะมันเป็นลำธารครับน้ำจะไหลโฟลว์
เราเริ่มอิจฉาคนระยองซะแล้วสิ ที่ตรงนี้อยู่ที่ไหนนะคะ
อ่าอยู่ที่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง ตรงใกล้ๆอ่างเก็บน้ำดอกกลายฮะครับ
ค่ะ อยู่ใกล้อ่างเก็บน้ำดอกกลายเลยนะคะอีกสองเดือนรอกันได้ค่ะ
ครับครับใช่ครับ
คนแถวนี้
ครับ
มีที่เล่นใหม่แน่นอน
ห้องน้ำนะเรา
อันนี้คือผลงานต่างๆ
ไปต่อได้ได้เลย
ที่ พี่ปูทำไว้นะคะนี่เรือ
ครับ
น้ำตก นี่หิน หินพอเสร็จแล้วก็น่าจะออกมาประมาณนี้
ประมาณนี้ครับใช่ประมาณนี้จะเป็นพวกน้ำตกประมาณนี้ประมาณนี้ครับ
ค่ะ นี่ อันนี้คือเสร็จแล
อันนี้ เสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้วครับ
้ว
อืม
อืม
แล้ว ใช่
อ่า
อ่าใส่น้ำจะประมาณนี้ประมาณนี้
อ่า ตรงโน้นนะคะ ทุกคนลองเดาดูว่ามันคืออะไร อ่า ให้เดาดู มันคืออ่า closer closer เข้าไปใกล้ๆ มันคือชิ้นส่วนของสไลเดอร์นะคะ ถ้า หน่วนมองไปก็โค้ง ทุกอย่างจะต้องต่อเข้าหากันเสร็จแล้วความบันเทิงก็จะเกิด ครับผม
Max vertel mij niet dat ding.
นะ we going to talk
คำถามท้ายคลิป
เด็กๆก็มีคำถามมาถามพี่ปู ครูปู หรือใดๆก็แล้วแต่ engineer นักออกแบบเนาะเด็กๆมีคำถามทุกคนแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
โอเค ใครจะถามก่อน โอเค เมลฟินถามว่า
ว่ามาว่ามา
เอ่อ คุยกับลูกค้าก่อนหรือว่าว่าลูกก่อนครับ
เวลาเรา ให้เสนองานกับลูกค้าเนาะทีนี้ถ้าเสนองานกับลูกค้า เอ่อเราเราอยากให้คุยกับลูกค้าก่อน พอลูกค้าเขาต้องการ มีความจุดประสงค์ต้องการรูปลักษณ์หรือว่าเอ่อสิ่งที่เขาอยากได้เราเอาข้อมูลตรงเนี้ย เอาข้อมูลตรงเนี้ย มาเซตกันบนโต๊ะ แล้วก็มา drawing มาหาจุดขายอะไรต่างๆสมมุติว่าลูกค้าอยากได้น้ำตก เราก็จินตนาการเราต้องมีจินตนาการก่อนนะฮะจินตนาการอย่างสมมุติว่าลูกค้าอยากได้เป็นแนวธรรมชาติ เราก็ไปนึกถึงเรื่องก้อนหินระบบน้ำลำธารน้ำตก อะไรประมาณนี้ก็มาใส่เป็นรูปภาพไปเสร็จแล้วจากรูปภาพที่เรามาทำเป็น drawing อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ให้ทางลูกค้าดูว่าพอใจไหมโอเคหรือเปล่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม ถ้ามีการเติมนิดเติมหน่อยแล้วก็เสริมได้โดยที่ใช้ประสบการณ์ของเรา ที่ที่ drawing ได้เห็นธรรมชาติเลียนแบบธรรมชาติดึงมาใส่ในกระดาษ เนาะคือต้อง คุยกับลูกค้าก่อน ครับ
โอเค
ประมาณนี้
คนต่อไปใครมีคำถามแล้วคะ
เก้า
อ้าวเก้าเก้าจะถามว่าอะไรลูก
ก็อยากรู้ว่า ออมก้อนหินน่ะระบายสี
ครับ
ยังไงคะทาสียังไงแล้วก็เคลือบยังไงก่อนที่จะเปิดเป็นน้ำตก
อ๋อโอเค อ่าหลังจากที่เราปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วทีเนี้ยก็ต้องให้ปูนเนี่ยอ่าเซตแห้งประมาณนักสองสามวันโดยประมาณนะครับ
อืม
แล้วอ่าสีที่เราใช้ก็เป็นสีอะคริลิกสูตรน้ำ
อ่า
ครับแล้วก็เราก็ใช้วิธีการพ่น การพ่นผสมสีตามพ่นเราก็เลียนแบบเฉดของหินเทียมทำไอ้หินจริงธรรมชาตินะครับใช้สเปรย์สเปรย์พ่นสเปรย์พ่นเสร็จแล้วเราก็มาดูจังหวะของหลืบเงาก่อนเหมือนเราวาดรูป
ใช้สเปรย์
อ่ามีหลืบเงาแล้วก็เน้นอ่าสี
อ๋อต้องดูเงาด้วย
สีเข้มสีอ่อนสีกลาง นะฮะแล้วก็พ่นรอบสอง
ค่ะ
พ่นรอบสองที่ทำเป็นอ่า highlight shade ครับ
อ๋อ
อ่าแล้วรอบที่สามคือเราใช้แปรงละทีนี้เราใช้แปรงแล้วก็ปัดเป็นไฮไลท์
อืม
อ่าคล้ายๆ paint เพื่อเป็นไฮไลท์สีให้มันโดดออกมาอีกทีหนึ่งสีสว่าง
อ่า ให้มันสว่างขึ้น
ถ้าวาดรูปเหมือนสีสว่าง
ค่ะ
ครับประมาณนี้ครับ
เงา
โอเค
แล้วครับครับ
คือเคลือบอะตอนเคลือบ ใช้แลกเกอร์
อ่าอย่างหน้าน้ำตกเนี่ยเราต้องมีเคลือบกันอ่าคลอรีนและรักษาสีอะคริลิกอันนี้ไว้ครับ แต่ของเราเนี่ยจะเคลือบทั้งหมดเลย
ทนแดดทน
ทนแดดทนฝนครับทนแดดฝนครับ
ทน
อืม
ครับ
เรียนในห้อง
ตรินคำถามคำตรินครับว่า
ได้ผล
คือเอ่อ
ง่ายๆนะเราเรียนในห้องเรียนกับทำจริงเรามาทำ
เอ่อ ลืมแล้ว
อะไรได้
ผมต้องเก่งวิชาอะไรถึงจะสามารถทำอย่างนี้ได้ครับ
มากกว่ากัน แค่นั้นนะ
อ๋อเก่งวิชาอะไรเหรอ
คิดง่าย
เอ
ในห้องเรียนห่รือทำ
อวิชาที่เราชอบที่สุดอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
จริง ทำจริงอย่างเงี้ย
อันไหนได้ผลมาก
เอ่อเลขาคณิตหรือเอ่อเกษตรหรืออะไรแต่เรามา mix and match กันแล้วเอาสิ่งพวกเนี้ย อ่าอย่างตัวเลขเราจะมาสร้างชิ้นงานตัวเลขเราก็สามารถเอาปูนมาปั้นเป็นตัวเลขได้ อะไรประมาณนี้มันมันสามารถ mix เป็นงานศิลปะได้หมดเลยใช่ไหมอย่างเกษตรอย่างเงี้ยเราก็ก็เอาต้นไม้มาทำเป็นตกแต่งรูปสัตว์ต่างๆก็ได้ก็เป็นงานศิลปะก็ได้หมดทุกอย่างไม่มี
ครับ
ข้อกำหนดว่าชอบวิชาอะไรแล้วทำได้ไหมหรือไม่ได้ทุกอย่างทำได้หมดเนาะครับครับประมาณนี้ครับ
ต่อไปนะคะ จะเป็นคำถามจากน้องแม็กแล้ว คุณนึกไม่ออกหรือว่าคุณ คำถามยาวคะเนี่ย
ในห้องเรียนหรือทำเลยอันไหนได้ผลมากกว่ากันครับ
ในห้องเรียนหรือมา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 ปฏิบัติทำ ทำผลงานเลยอย่างไหนจะเอ่อดีกว่ากันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับเอาอย่างนี้พี่แนะนำอ่าทั้งสองอย่างมีความหมายเหมือนกันหมดทีเนี้ยเราเองก็อยากจะให้มาเริ่มต้นที่ที่ห้องก่อนเพื่อระดมสมองมาหารายละเอียดอะไรก็แล้วแต่พอเราได้โจทย์แล้วเราได้โจทย์มาแล้วได้ได้ไอไอเดียแล้วได้ไฟมาแล้วเราอยากจะ ทำสร้างงานสักอย่าง ก็ออกภาคสนามเลย ก็ออกทำชิ้นงานเลยนะฮะคือทำชิ้นงานมันต้องเริ่มจากเรา
ครับ
image จินตนาการก่อนว่าเราจะสร้างชิ้นงานชิ้นงานหนึ่งนะเราก็จำเอาไว้มี
ครับ
detail มีอะไรต่างแล้วเราก็ออกภาคสนามออกปฏิบัติการจริงอันนี้จะดีกว่าครับและอันนั้นคือขั้นตอนสองอันที่ที่ต้องต้องทำ ไม่อย่างใดอย่างหนึ่งต้องทำเหมือนกันแต่เริ่มที่ห้องก่อน
ครับ
นะครับ โอเคนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับครับ
พี่ปูคะไอ้ขออีกรอบนะคะ
ครับ
เอ่อโครงอ่าโปรเจกต์นี้น่ะ ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ครับ
อ่าฮะ
โปรเจกต์นี้ราคาอยู่ที่ประมาณเกือบหกล้านครับ
เกือบหกล้านอ่าฮะ
เกือบหกล้านครับ ก็จะมีประกอบไปด้วยสระว่ายน้ำสี่สี่ลูกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาคารสัมมนาด้านบน
ค่ะ
อันนี้เป็นงานโครงสร้างอย่างเดียวนะครับที่โครงสร้างอย่างเดียวครับยังยังไม่ได้
โครงสร้างอย่างเดียวนะราคาเนี้ยอ่าโอเค
รวมถึงการตกแต่งแล้วก็พื้นที่ใช้สอยอื่นๆนะครับ
อืม
แล้วก็เรื่องของการ ตกแต่งภูมิทัศน์ ตกแต่งงานเลียนแบบธรรมชาติ
อือฮึ
แล้วก็ระบบ ไฟฟ้าแอร์แสงสว่างก็ยังไม่รวม
ยังไม่รวม
ก็เบ็ดเสร็จผมก็น่าจะมียี่สิบกว่าล้านนะครับ
ยี่สิบกว่าล้านนะโอ้โห
ครับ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  ครับ
ว้าว
อ่าวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้ การทำงาน อาร์ต กับการก่อสร้างแล้วนะคะ โดยมี ครูไก่ครูปูครูปูนะคะ เป็นเป็นผู้วิศวกรปู นักออกแบบนะคะ พาเราเดินดูสถานที่จริงนะคะ มูลค่า ยี่สิบ กว่าล้านอ่ะสุดท้ายท้ายสุดก็เด็กๆก็ขอขอบพระคุณ พี่ปูมากเลยที่ให้โอกาสเรามาวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
And then
No,
like
see you next time.
subscribe
Don't forget to subscribe, like and share.
อย่าอย่าลืม subscribe กดแชร์ กดไลค์
กดไลค์กดแชร์
บ๊ายบายส่งให้ดูได้ส่งให้ได้ส่งให้ได้